แตก โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกท่านครับกิ้ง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 อ่า
สวัสดีค่ะ
นะครับ
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas นะครับแหม วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับ งานเปิดตัว Limited Edition นะครับ
ว้าวว้าวว้าว
ของหนึ่งในสินค้าที่เป็น Best Seller ของเรานั่นเองนะครับนั่นคือ
ค่ะ เย
U Skin นะครับอ่า
้ นี
U Skin
่ แต่ว่าวันนี้มีอะไรแปลกใหม่ limited ขนาดไหนต้องติดตามดูกันนะคะ
อ้าว ก่อนอื่นนะครับเรากดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป
อ่า
นะครับอธิบายนะครับ U Skin นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอเค
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าที่ limited มีแค่ช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นนะทุกคน อ่า กดไลค์กดแชร์กันนิดนึง
กดแลกดใช้กดแลกดใช้
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ครับครับ
<laughs> เอ ของเราขึ้นไหมเนี่ย อ๋อ อุ้ยมาคนแรกเลย สวัสดีค่ะ คุณเพชรซี่ค่ะ นี่ มีอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะ อุ้ยวันนี้
ครับเอ๊ะไฟทางขวาผมเหมือนทำไมผมหน้าส้ม
<laughs>
มันมัน
พี่เวต้องกินยูสกินเยอะๆนะคะน่าจะได้แบบว่าสว่างขาวใสอย่างนี้
มันดูอบอุ่นไปนิดนึงเดี๋ยวผมปรับไฟนิดนึงอ่า
นี่นี่คือเราไลฟ์อยู่นะคะ มีการเดินไปปรับไฟด้วยนะ
กลัวไม่หล่อ
<laughs> นี่
นะเรากลับมาแล้วโอ้โหนะครับ เราต้องดูดีโอเคนะครับก็ U Skin Mix Berry นะครับเป็นหนึ่งในสูตรที่เราพัฒนานะครับเพื่อความแปลกใหม่นะครับของลูกค้าทุกคนเลยนะครับนั่นคือเราต่อยอดจากตัว U Skin นะครับขึ้นมาอีกมิติหนึ่งนะครับโดยการนำ
ค่ะ
Mix Berry นะครับเป็นผลไม้ เกี่ยวกับกลุ่มเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะครับนำนำมาใส่อยู่ใน
อ๋อ
U Skin นะครับ
นี่อ้าว
แล้วก็มีการนะครับพัฒนารสชาตินะครับให้มีความหอมอร่อยเป็นสูตรพิเศษนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับ มันจะมีความหวานเปรี้ยวหอมของเบอร์รี่เข้าไปด้วย
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ ความหวานนี้นะครับไม่ได้เกิดจากน้ำตาลนะครับมันเกิดจากสารตัวหนึ่งครับนั่นคือกลุ่มของไบโอติกตัวหนึ่งที่มีความหวานโอ้โหคือื
อ ม
นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะครับ
ยังมีประโยชน์ โอ้
อา
ฟังแล้วตื่น่เต้นมากเลยค่
ครับ อ่าตัวนั้นนะครับน่าจะเป็นตัวที่ชื่อเขาชื่อว่า Fos นะครับเป็นตัวพรีไบโอติกตัวหนึ่งนะครับที่เขาชอบที่เขาชอบนำมาจำหน่ายเป็นพรีไบโอติกนะครับที่เป็นตัวสกัด
อ๋อ อืมอืมอืมค่ะ
นะครับ สารตัวนี้นะครับจะมีรสหวาน
อ่า
นะมีรสหวานนะครับ
เป็นคือหวานจากธรรมชาติแล้วก็มีประโยชน์นั่นเอง
ครับครับหวานครับเขาเรียกมันมันเรียกแก่นน้ำตาลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับนะครับอ่าไม่มีพลังงานนะครับไม่มีพลังงานนะครับ
นี่ค่ะ อ่า โอลิแซคคารายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะกว่าจะจำได้
ประประมาณนั้นครับอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่านะครับก็คือทางทางนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับหรือทีมฟู้ดไซก็พัฒนามาเพื่อให้ทุกคนได้อ่าสร้างความแปลกใหม่นะครับแล้วก็
อันนี้ก็คือมา อ่ะค่ะ นี่
อร่อยขึ้น
อร่อยขึ้น
อันนี้ต้องต้องต้องบอกเลยว่าหอมหอมหอมเหมือนซูกัส
นี่ห
กลิ่นกลิ่นกูลิ่นของ mixed berry เนี่ยเวลาเวลาบลูเบอร์รี่เนี่ยมันไปประสานกับราสเบอร์รี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันจะออกคล้ายๆซูกัส
นี่นี่นี่
แล้วก็รสชาติเนี่ยจะเป็นอ่าหวานซ่อนเปรี้ยวนิดๆนะครับเพราะเราจะได้ความเปรี้ยวของเบอร์รี่มาด้วย
อุ้ย ใช่เพราะว่า uskin เนี่ย คือปกติเราก็ทานก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะรสชาติจากธรรมชาติแต่คราวนี้
ครับ
limited มากคือพัฒนาคิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่
สุดในสุดในสุดครับรับรองครับนะครับก็
อ่า สวัสดีค่ะก่อนนะคะสวัสดีค่ะถ่ายกันก่อนนะคะ
ครับสวัสดีอ่าสวัสดีทักทายกันก่อนก่อน
แล้วคราวนี้อุ้ยมีคนมาดูเราเยอะแยะมากมาย แล้วใครมาคนแรกๆสองคนแรกๆเนี่ยเราจะต้องมีอะไรพิเศษไหมคะ
มีโปรมีโปรครับเพราะว่าโปรของ
อ่า
uskin Limited Edition เนี่ยนะครับจะมีอยู่โปรในไลฟ์เนี้ยนะครับเป็นโปรพิเศษเลยนะครับนั่นคือซื้อห้าแถมห้านะครับซื้อห้าแถมห้า
นี่นี่อันนี้คือมีเรามีโปรพิเศษแต่เรายังไม่เห็นผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราต้องเอาผลิตภัณฑ์มาให้ดูกันนิดนึงอ่ะว่า
อ่านะครับ
limited ขนาดไหน uskin ของเรา
ครับขอกระบอกเชฟด้วยครับอ่ามาดูมาดูนะครับอันนี้ผมผมเตรียมมาแล้วนะครับ
อ่า โอเค
ก็กลับมาพูดถึง uskin นิดนึงนะครับ uskin ก็คืออ่าเป็นนวัตกรรมนาโนเบกกี้นะครับหรือนวัตกรรมผงผักนาโนนะครับ
ค่ะ
ที่เรารวมสิ่งที่มีสรรพคุณด้านผิวพรรณขาวใสกระจ่าง anti นะครับอยู่ในซองเดียวนะครับนั่นคือกลุ่ม asparagus
อื ม
soy protein คอลลาเจนนะครับจากญี่ปุ่นบีทรูทนะครับแล้วก็ตัว limited เนี่ยเราจะมีเพิ่มเข้าไปคือมี celery
โอ
ม้ีอ่า tomato
โอ้ก็คือสำหรับผิวพรรณ
ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปีหน้าเนี่ยจะออกมาเป็น uskin Berry นะครับมีจะจะมีตัวจริงออกนะครับประมาณน่าจะเดือนสองเดือนสามหรืออาจจะออกผมคิดว่าพยายามจะออกให้ทันอ่าวาเลนไทน์คุณเกศ
ว้าวว้าวว้าว
นะครับเพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือวิจัยเสร็จนะครับเราเราไปเลือกตัวผสมออกมาเนี่ยจะมีกลุ่มของเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยยังไงก็ anti นะครับผิวพรรณกระจ่างใสนะครับ
ก็คือเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป
เพิ่มเพิ่มสารอาหารและคุณภาพและก็คุณค่า
celery นี่ก็คือผิวพรรณอีกแล้ว
ใช่จากผักอ่ะใช่ค่ะใช่หูเรารู้อยู่แล้วมะเขือเทศทานแล้วเนี่ย
มะเขือเทศ ผิวพรรณไหมครับ มะเขือเทศก็ผิวพรรณนะครับแล้วก็
ผิวพรรณดีมาก
ราชาแห่งกลูตาไทโอนอย่างหน่อไม้ฝรั่ง
โอ้นั่นแหละค่ะ
บีทรูทก็เกี่ยวกับบำรุงระบบเลือดเส้นเลือดฝอยบนผิวหน้า
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ต่างๆฉะนั้นน่ะทุกอย่างเนี่ยหูเพิ่มเพิ่มทั้งคุณค่าทางอาหาร
ครับนั่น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 คือตัว uskin Berry ซึ่ง ทุกคนที่ดูไลฟ์นี้นะครับ แล้วก็มาดูโปรโมชั่นคริสต์มาสจะได้ทานก่อนใครบนโลกเลยนะครับ ซึ่งเป็นสูตร Limited Edition มีจำนวนเพียงนะครับ มีจำนวนเพียง หกร้อย ซองเท่านั้นนะครับ
อุ้ย
หกร้อยซองสำหรับยูสมายเนี่ย
ห้ามพลาดเลยนะ ห้ามพลาดเลยนะ
ผมบอกได้เลยว่าบางทีวันเดียวหมดนะครับ
ห้ามพลาดเลยใครที่แบบว่า เนี่ย แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ยูสมายทั้งหลายเนี่ยหูมีเยอะมากเนาะแล้วเขาก็แบบ
ครับ แฟนคลับคือเรานั่งใช่ไหมฮะ
แต่เอา <laughs> ใช่ค่ะ
ส่วนมากเวลาแฟนคลับก็จะแบบไม่หลับก็ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกับหาของกิน
อ่าอ่า อ่าแล้วแล้วคำพูดสยองที่สุดของเวลาที่แฟนขับรถไปแล้วมีคนนั่งข้างๆพูดว่า
เขาบอกว่า
อ่า
ช่วงนี้มันจะมีหนังตื่นเต้นนะอะไรนะ Alice in Borderland ใช่ไหม
ค่ะ อ่า อ่า
นะครับ มันก็แบบดู Alice เนี่ยมันยังสะดุ้งไม่เท่ากับแฟนถามว่าใครปรับเบาะนะครับ
เอาอันนี้คือขนลุกสู้ขึ้นมาเลยนะคะ
นะครับ โอเค สวัสดีทักทายกันก่อนนะครับแม่
อ่าค่ะกดไลค์กดแชร์กันให้นิดนึง
กดไลค์กดใช้กันก่อนนะฮะ
อ่ากดไลค์กดแชร์ค่ะ
สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณคุณแพตตี้นะครับแม่ Merry Christmas ครับคุณตานะครับ
ค่ะ อ่า มาเลยคิดมากค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวคุณเกศจะชงให้ดูนะครับว่า อ่าสีสันกลิ่นรูปร่างจะเปลี่ยนไปไหมอ่ะคุณเกศลองเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือนี่ค่ะ น้ำเย็นของเราเหมือนเดิมนะคะ นี่นี่ซอง U Skin Limited Edition
ครับหมุดล่าใส่เลยนะฮะ
นี่โอ้โอ้อันนี้คือ
ใหม่ล่าสุดนะฮะ
<laughs> อันนี้คือแบบว่า หมุดล่าใส่ใช่ไหมคะ
อ่าหมุดล่าใส่เลยครับ
อ่าหมุดล่าใส่ก็คือ
อ่า
ใหม่ล่าสุดแล้วนี่นี่คือเป็นแบบครั้งแรกที่เราจะโชว์
ครับ ครั้งแรกครั้งแรกเปิด
อ้าวตื่นเต้น
เปิดสู่สายตาประชาชนครั้งแรก
อ่ะคุณเบสถ้าอย่างนั้นคุณเบสเต้นโชว์นิดนึงดีไหมคะเพื่อเป็นการเปิดงาน
มันจะดีเหรอครับไม่ไม่ไม่ดีครับอ่ะ
เอามันต้องตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะครับ
อ่านี่นะคะ ทุกคนคอยดูนะคะ คือปกติเนี่ย เราจะจำได้ไหมยูสกินเนี่ย ผงสีเขียวนะ นี่ผงสีเขียวนะ นี่นี่
ผงสีเขียวละลายน้ำอ่ะผมผมถ่ายรูปให้ดูก่อน
อ่า อ่าอ่า นี่ผงข้างในเป็นสีเขียวนะ
เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นให้ดูนะครับ
แล้วน้อง น้อง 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 uskin Limited เราเนี่ย ก็ค่อยๆละลายลงมา
ครับโอ้โห
อือหือ กลิ่นแบบ อุ้ยอะ ละมุนละไม
คุณกลิ่นงุ้ยอ่ะเป็นยังไงครับกลิ่นงุ้ย
งุ้ยอะงุ้ยเลยอะต้องสติกเกอร์มาสติกเกอร์งุ้ยอยู่ไหน
งุ้ย
คือดีไงอ่ะดูนี่ยังไม่ทันเขย่าเลยนะ
โอเคนะครับ
ดูแค่นี้ก็ละลายแบบ
ครับ
ดูสีสิคะ
แม่
นี่ มีความเบอร์รี่มากโห
นะครับนี่อันนี้อันนี้อันนี้เราเราเราถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีแบบ
นี่นี่นี่ limited มาก limited มาก
กล้องสองกล้องสองอ่า
อ่ากล้องสิบได้ไหมคะ
ดูสีครับอ่าจะออกเป็นชมพูนะครับออกเป็นม่วงแล้วนะครับออกเป็นม่วงม่วงนะครับ
นี่ โอ้ ย โอ้ย
กลิ่น หอมมากเลยครับเป็นสุกัสสุกัสนะครับอ่านอ่านถ่ายรูปหน่อยครับ
อื ม อ่า
คุณเก๋ครับถือกดไว้กี่ทีครับ
ถือเหรอคะ อย่างนี้ดีไหมคะ นี่โห เขาบอกว่านี่สนใจคนดูไลฟ์นิดนึงหรือเราสนใจอีกกล้อง
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายให้นะครับอ่า
โอเคค่ะ นี่เลย นี่เลย หูย น่าทานจังเลยอ่ะ
นี่นี่เป็นพยายามมากเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ นี่นี่นี่หูย ตอนนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นอยู่ว่า หู แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไร รสชาติ รสชาติ นี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู
นะครับ กลิ่น
Merry Christmas ทุกคนนะคะ
อืม มันก็เป็นกลิ่นแบบถ้าคือผมผมบรรยายได้ว่ามันกลิ่นเหมือนซูกัส
อื ม คือมันเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นหอมหวานละมุนเบอร์รี่รู้สึกแบบ
อืมอร่อยมากเลย ชอบแน่นอน
อื
ผมผมไปทดสอบเนี่ยส่งให้คนอเมริกาด้วยเนาะนะครับแล้วก็มีการทดสอบอ่า
ม อืม
บางท่านนะครับส่งมาให้ชิมเนี่ยทุกคนบอก โอ้ว้าวนะครับแล้วก็แบบ คือถ้าผม develop หรือทำอะไรขึ้นมาสักสักอย่างหนึ่งนะ ส่วนมากมันต้องมันต้องแตกต่างและมันต้องประหลาดประหลาดหน่อยนะครับซึ่งบอกว่ากลิ่น ความเป็นเบอร์รี่ธรรมชาติจริงๆของยุโรปเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม
รสชาติเนี่ย
มันดีมาก
ผม
มันดีมาก
ผมคิดว่าอ่าอาหารชงดื่มหรือเครื่องดื่มหรืออาหารเสริมในเมืองไทยเนี่ยไม่มีใครทำกลิ่นนี้แน่นอนนะครับซึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
ต้องคนมีรสนิยม
นี่ ฉะนั้นเนี่ยใครได้
<laughs> ต้องลองเลยนะอันนี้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 นะครับแหมภูมิใจนำเสนออย่างยิ่งนะครับ
ใครได้อันนี้ไปเนี่ย เมื่อกี้ก็คือพี่เกดทานหมดไปแล้วนะคะ คือแบบ ดีมากอ่ะ แล้วมัน มันทานแบบ
นะครับ
อร่อยสดชื่น มัน มันเราเหมือนกินน้ำผลไม้แต่แบบหอม แล้วมันแบบมีรสชาติหวานนิดเดียวเองมันเหมือนแบบหวานจากธรรมชาติเรา
ครับ ครับ
บอก perfect ค่ะ perfect พูดได้คำเดียวว่า perfect
อ่านะครับก็ ยูสกิน นะครับเบอร์รี่นะครับเราก็จำหน่ายเป็น
อืม ค่ะ
Limited Edition แต่ราคาไม่ได้เปลี่ยน
อ่า
ก็คือราคาเดิม
ทั้งที่ใส่อะไรเยอะขนาดนั้น
ถูกต้องครับใส่ไปอีกประมาณเกือบสองเท่านะครับซึ่งเราเน้นด้านสรรพคุณอยู่แล้วคือผลลัพธ์เนี่ยชัวร์แล้ว
โอ้โห ใช่ อ่าอ่า ค่ะ
ดีกว่าเดิมอย่างน้อย สองถึงสิบ เท่าแน่นอนนะครับ
โอ้ตอนแรกตื่นเต้นนึกว่าคือแบบว่ามันแบบสรรพคุณมันเยอะมันต้องยังไง
ครับแล้วก็ปรับพัฒนาให้กลิ่นรสเนี่ย
อืม
ถูกใจนะครับไม่มีน้ำตาลนะครับยังยืนยันว่าไม่มีน้ำตาลนะตรงที่ทำให้มันมีรสชาติหวานอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นสรรพคุณด้านไบโอติกอยู่โหนี่คือ
ค่ะ ค่ะ สารใช่ ใช่ ก็คือจากธรรมชาติธรรมชาติ
นี่คือล้ำในล้ำในล้ำนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นอนาคตของอาหารเสริมไทยนะครับก็แนะนำครับเรามี
นี่ อ่ะ ค่ะ
จำกัดเพียงหกร้อยซองนะครับหกร้อยซ่องเนี่ย
นี โอ้ จะพอไหมเนี่ย
ผมว่าไม่เกินพรุ่งนี้ก็หมดแล้วนะครับ
อ่ะ
ทีนี้ราคาก็คือสามร้อยสี่สิบบาท
สามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
จะมีสิบซอง
สิบซอง
สิบซองก็คือจะทานได้สิบแก้วเลยนะครับแต่แต่วันนี้วันนี้นะครับคนดูไลฟ์นะครับซื้อห้าแถมห้า
สิบแก้ว อ๋อข้างในมีสิบซองอ่าอ่า
คนดูไลฟ์
ซื้อห้าแถมห้าทั้งที่เป็น limited แล้วก็ยังเป็นสรรพคุณเยอะมากขึ้นอีก
ถูกต้อง ถูกต้องซื้อห้าแถมห้าครับนะครับ
ก็คือจาก สามพันสี่ร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทได้สิบซองนะคะ จะส่งฟรีไหมคะ
สิบซองส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีด้วยนะคะ
อ่า นะครับก็ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะครับเราซื้อไปเนี่ยโอ้ไปแบ่งได้เลยนะครับไปแบ่งเพื่อนๆไปแจกไปอะไรได้หมด
Limited โอ้ โอ้ เราแล้ว อันนี้คือแบบว่าเราเราต้องแจ้งยังไงคะว่าเราต้องการตัวนี้เนี่ยว่า
อ๋อก็เป็น ยู เอ็ม นะครับอึ้มอ่า
ยู เอ็ม
ยู เอ็ม ห้าห้า
ยู เอ็ม อึ้ม
พิมพ์ ยู เอ็ม ห้าห้า หรือพิมพ์ ยู เอ็ม ห้าห้า เข้าไปในกล่องข้อความก็ได้ครับบอกแอดมินว่าเรารับโปร
อ่า
ยู เอ็ม ห้าห้า
อ๋อก็คือ you กิน
หรือ U Skin นะครับ Mix Berry ห้าแถมห้า
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ก็บอกว่าดูไลฟ์มาอะไรอย่างนี้นะครับเรา
ค่ะ
เราจะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะครับเอาจนกว่าจะหมดหกร้อยซองนะครับแต่แน่นอนครับคนที่จะรู้โปรโมชั่นนี้ก็จะมีแค่
โอ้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  คนที่ดูไร้ชนะ
คนที่ดูไลฟ์เท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าเพจเนี่ยนะครับจะเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับ
นี่ อ่า ฉะนั้นเนี่ย uskin Berry Limited นะคะโปรโมชั่นก็คือ บี เอ็ม ใช่ไหมคะ
U เถอะครับ
อ้าวบี เอ็ม บี เอ็ม มาจากไหนเนี่ย
บี เอ็ม คือสิ่งที่อยากได้วันคริสต์มาสหรือเปล่าครับ
สงสัยบี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรมาจากไหนหรือเปล่า ยู เอ็ม ค่ะ
ครับ
ยู เอ็ม ห้าห้า
ยู เอ็ม นะครับ U ก็คือ U Skin M ก็คือ Mix Berry นั่นเองนะครับ U Skin Mix Berry นะครับก็เป็น
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ยู เอ็ม ห้าห้า นะครับอันนี้นะครับต่อตอนนี้ก็เริ่มมีคนทักเข้ามานะครับ
อ่า ยู เอ็ม ห้าห้า ซื้อ uskin Mix Berry Limited อ่า
จริง จริงๆเนี่ยนะครับเวลาเราไลฟ์เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยดูเฉยๆแล้วก็กดสั่งเลยนะครับไม่ไม่เม้นอะไรเลยนะครับนะครับ
ค่ะ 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 อ่าอ่าบางคนก็หลังไมค์เลยเอาเลยจ้าเอาเลยนะ
หลังไมค์นะครับก็ อันเนี้ยนะครับยังยืนยันนะครับว่าแล้วทีนี้คุณเกตต้องลองรีวิว uskin ที่เราเคยทานมาตลอดเลยว่าเราเรามีผลลัพธ์ยังไงแล้วส่งให้เพื่อนทานเพื่อนซื้อทานกันเป็นประจำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับการทาน uskin ครับและมันแตกต่างจากอาหารเสริมอย่างไร
ก็คือว่า uskin เนี่ยนะคะทุกคนทานเราจะรู้สึกว่าหุยมันไม่ใช่อาหารเสริมอะแล้วมันก็จะเป็นเหมือนอาหารที่จากธรรมชาติเพราะว่าส่วนผสมที่ใส่เข้าไปเนี่ยล้วนแล้วมาจากธรรมชาติเขาก็รู้สึกว่าถ้าเราทานเหมือนทานบ่อยได้ตามต้องการพอทานไปเนี่ยทุกคนจะบอกว่า มันไม่เหมือนฉีดอะไรเลยหรือว่าไม่เหมือนทานวิตามินที่แบบว่า ขาวแปลกๆใสแปลกๆแต่ว่าเหมือนสุขภาพดีสุขภาพผิวที่ดีจากภายในนะคะฉะนั้นเนี่ยพอลา ใครทักเนี่ยทุกคนที่ทานจะบอกว่ามีคนทักตลอดเลยว่าไปทำอะไรมา เธอไปฉีดผิวมาหรอเธอไปทำอะไรกับผิวมาเธอต้องไปแบบทานู่นหรือว่ากินวิตามินอะไรสอบถามกันมาส่วนใหญ่ก็คือแบบ คือมันมีออร่า
อ่าคุณเกตครับคุณเกตรีบไปไหนไหมฮะคุณเกตช้าตรงนี้เลยฮะ
อ้าวเหรอคะรีบเหรอคะ
<laughs> โอเค
โอเค ฉะนั้นเนี่ยจะมีแบบผิวใสเป็นออร่านะคะออร่าที่คือขาวใสแล้วก็ออกจากดูสุขภาพดีเอาพูดอย่างนั้นเถอะหน้าตาผ่องใสแล้วก็เวลาใครเห็นก็จะทักมือไปไปหมดฉะนั้นเนี่ยเวลาทานตัวนี้นะคะจะต้องบอกว่า ออร่าใสสวยขาวใสจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ
มันเริ่มเห็นผล สักกี่วันครับหลังทาน
คือคือจริงๆเราก็บอกว่าประมาณเจ็ดวันนะทุกคนจะเริ่มแหละ
หมายถึงว่าเราเห็นเลยคนเริ่มทัก
อ่าเราเราก็จะรู้สึกนะคะว่าพอเราส่องกระจกด้วยอะไรเนี่ยผิวก็จะเริ่มแบบเฮ้ยมันดูใสๆหรือเปล่าแต่เราอาจจะหลอกตัวเองไงแต่ว่าพอเนี่ยถึงพอทานไปสักหนึ่งสัปดาห์ทุกคนก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองแต่ว่าทานติดต่อกันหนึ่งเดือนนี่คือชัดเลยใครไม่เจอเราหนึ่งเดือนนี่จะเห็นเลยว่าเราไปทำอะไรมาที่แตกต่างเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผิวเราจะสุขภาพดีมาก
ตัวนี้นะครับ
อืม
ผมเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของวิชาการคือตัวนี้มันมันก็คืออาหารนะครับมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
real food innovation มันคืออาหารนั่นเองมันคือเทคนิคเหมือนเราแบบเราไปรู้สูตรอะไรบางอย่างมาเราก็มานั่งมานั่งกินกินกินบ่อยๆกินบ่อยๆเขาบอกให้กินเบอร์รี่แล้วผิวสวย
ค่ะ อ๋อเคล็ดลับเคล็ดลับ ใช่ไหมคะอ่า อ่าอ่า
เขาบอกให้กินหน่อไม้ฝรั่งเขาบอกให้กินบีทรูทอ่ะเขาบอกให้กินปลาเพราะว่ามีคอลลาเจนเขาบอกให้กินถั่วเพราะว่ามีฮอร์โมนมีโปรตีน
อ่า ค่ะ นี่อ่าสูงค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดเรารู้มาเราก็ไม่ปั่นทานก็นั่งทานไปก็ได้ครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราก็นำความสะดวกคือเราทำเป็นนาโนและมันส่ง ให้เข้าสู่ระบบนวัตกรรมคือการชงทานเพื่อความสะดวกนะครับก็
อ่า
เลยจะยืนยันว่าหนึ่งนะครับสะอาดปลอดภัยแน่นอนระดับโลกเลยนะครับโรงงานเราสองก็คือทานได้บ่อยๆเลยนะครับไม่มี่
ค่ะ ใช
ไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีนะครับ
ดูอ่อนเยาว์ลง
ครับเหมือนเราทานผักผลไม้เป็นประจำนะครับก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่สมัยไม่ให้สารสกัดเคมีนะครับปลอดภัยแน่นอน
อันนี้ก็คือทานเองอยู่แล้วนะคะพี่เกดเนี่ยก็คือทานเองรีวิวเอง
พี่พี่เกดทานมาน่าจะปีเกือบสองปีนะครับปีหนึ่งปีทานทุกวันนะทานทุกวันนะครับ
ใช่แล้วทุกคนจะทักว่า ทานทุกวันแล้วทุกคนจะทักว่าพี่เกดคะอายุเท่าไหร่กันแน่อะไรเงี้ยพี่เกดจะบอกอ๋อสี่สิบกว่าเขาบอกว่าทำไมดูเด็กพี่เกดไปฉีดโบท็อกซ์บอกบอกไม่ฉีดเลยค่ะไม่เคยฉีดโบท็อกซ์เลยนะ
ครับก็ยูสกินนะครับยูสกินเบอร์รี่นะครับ uskin Berry นะครับ
นี่คือทานอาหารอย่างเดียว ใช่
เราจำหน่ายสามร้อยสี่สิบบาทนะครับสามร้อยสี่สิบบาทนะครับมีสิบซอง
ค่ะ นี
แต่วัน่นี้นะครับเราซื้อห้าแถมห้านะครับซื้อห้าแถมห้า
มีโปรโมชั่น ค่ะ
ก็จะตกแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทตกซองละสิบเจ็ดบาทโอ้โห
สิบเจ็ดบาทเท่านั้นโอ้โห
นะครับ
ดีมากดีมาก
นะครับตอนนี้มีคนสั่งเข้ามาน่าจะเกือบร้อยซองแล้วนะครับน่าจะเกือบร้อย
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ผมว่าสองร้อยแล้วครับเนี่ยนะครับต้องสั่งเข้ามานะครับสั่งเข้ามานะครับ
อ่าแจ้ง ยู เอ็ม ห้าห้านะคะ
แจ้งแจ้งไปที่แอดมินเลยว่า ยู เอ็ม ห้าห้า นะครับและคุณจะไม่พลาดนะครับ
นี่ นี่
สินค้าที่เปิดตัวเป็น Limited Edition นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ล่าสุดนะครับก่อนที่จะออกสินค้าจริงในในประมาณอ่าวาเลนไทน์ปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่
นั่นคือ uskin นะครับอ่ะ
นี่
อีกทีหนึ่งนะครับ uskin เราผสมอะไรบ้างครับคุณเกศ
ยูสกิน ยูสกินของเรานะคะสูตร limited เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ <laughs> ชิวแบบพี่พี่เรนมายูสกินแล้วก็ uskin Berry สูตร limited ของเรานะคะก็จะมีทั้งนี่เลยหน่อไม้ฝรั่งตัวที่มีกลูตาไทโอนสูงมากเพิ่ม celery เข้าไปที่ช่วยทำให้หลุม ผิวที่มีรูมีร่องเนี่ยตื้นลึกขึ้นนะนี่ไอ้ตื้นขึ้นนะไม่ใช่ตื้นลึกขึ้น
อ่านะครับ
ตื้นขึ้นนะผิวเรียบสม่ำเสมอขึ้นมี tomato อ่ะโอ้ยตายแล้วพูดภาษาแบบ
tomato คือมันฝรั่งเหรอครับ
potato ค่ะนะ
โอเคนะครับ
อ่า tomato ก็คือมีมะเขือเทศนะใครก็รู้อยู่แล้วเนี่ยมะเขือเทศทานแล้วผิวขาวใสวิตามินซีเยอะนะ
คืออะไรที่มันเกี่ยวกับผิวใส่ไปให้หมด
ใส่เข้าไปเข้าเข้าไปเต็มเต็ม
ใส่ไปให้หมด อันนี้คือมาแบบเต็มที่นะครับ
อ่ามีบีทรูทนะคะซึ่งมีวิตามินเกี่ยวกับผิวเยอะมากเนาะแล้วก็จะมีแบบ
ไม่มีกั๊กไม่มีกั๊ก
soy นะที่เขาเรียกว่าจะมีเหมือนตัวที่ช่วยทำให้เอสโตรเจนผู้หญิงผู้หญิงต้องมี
รอยอะไรครับ
soy protein ค่ะ <laughs> soy protein นะคะช่วยทำให้ผิวพรรณของผู้หญิงเนี่ยคือเราถ้าเรามีเอสโตรเจนเยอะเนี่ยผิวพรรณเราก็จะผ่องใสนั่นเองอ่ะแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือคอลลาเจนจากธรรมชาติจากญี่ปุ่นนะคะฉะนั้นเนี่ยทานคู่กันเนี่ยหมดหรือยังคะคุณเบนเราพูดครบไหม
โอเค
น่าจะครบแล้วนะ
อาทีนี้ทานวันละกี่ซอง
อ่า อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแนะนำนะคะก็อย่างน้อยก็วันละสองซอง
อ่าแอดมินครับขอน้ำเปล่าอีกครับเดี๋ยวจะชงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่านะครับ
อ่า อ่า วันละสองซองนะก็คือสามารถทานช่วงเช้าหรือช่วงเย็นได้หรือว่า สามารถทานได้เลยตามช่วงเวลา
ต้องมีคนอยากรู้ว่าทานทานตอนไหนได้ผลเร็วสุดแน่นอนเราอยากได้ผลลัพธ์เร็วถูกไหมเราอยากจะขาวเราอยากจะใสเราอยากจะเด้งเราอยากจะดีดเราอยากจะแบบว้าว
ค่ะ ค่ะ ดีด้วยเหรอคะ
เอาดีด มันต้องมีจังหวะที่ทานแล้วแบบว่า impact สุดในร่างกายถูกไหมซึ่งอันนี้ดรแอมนะครับเป็นคนบอกเราว่าทานตอนไหนครับคุณเกศ
ค่ะ ทานตอนเช้าค่ะ
ทานตอนเช้าท้องว่างเนาะนะครับทาน่ตอนท้องว่าง
ใช เนื่องจากว่าเราก็จะได้รับ
เช้าท้องว่างบ่ายท้องว่าง
ใช
นะครับเย็นท้องว่างนะครับอ่านะครับ
่ ก็คือพูดง่ายๆทานก่อน
คือถ้าเกิดถ้า เกิดว่างทั้งวันก็ทานทั้งวันเลยนะครับ
<laughs>
โอเคนะครับ
ก็คือว่าง่ายๆคือเราทานก่อนมื้ออาหารว่างั้นเถอะนี่ทานก่อนมื้ออาหารนั่นเองอ่ะ
อ่าทานก่อนมื้ออาหารนั่นเองนะครับนะ คุณเกศจะชงให้ดูอีกแล้วนะครับอ่ะคุณเกศลุย
อ่านี่ค่ะนี่ข้างในก็จะเป็นซองนะมีสิบซองอยู่ข้างใน
นะครับ ใส่ครับอ่าใส่ครับ
ใส่เข้าไปปลื้มนี่โอ้โห กลิ่นฟุ้งกระจาย
นะครับน้องแอดมินเอาเอาขึ้นมาให้ดูบ้างยังครับโอเคนะครับอ่านะครับอืม
หอมสด หอมจังเลยอ่ะ
อืมครับอ่าอ่าถ่ายรูปอีกทีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดให้สนิท
ถ่ายทุกรูปเหรอครับเนี่ย
ปิดให้สนิทกันนะคะเนื่องจากว่ากลัวว่า <laughs> เราจะทำอะไรเลยเธอไปหรือว่าอุ้ยตายแล้ว โอเคค่ะ <laughs> นี่เลย uskin Berry Limited
โอ้ย
มีเฉพาะช่วงเทศกาลนี้จำกัดสิทธิ์แค่หกร้อยซองเท่านั้นนะคะมีโปรโมชั่น ยู เอ็ม ห้าห้า ซื้อห้าแถมห้าจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ นี่อ่ะถ้าใครอยากให้เราจัดของขวัญไปส่งมอบให้คนที่คุณรักก็คนพิเศษได้เลยนะเราก็
อ๋อใช่เราจัดเป็นเซตได้นะครับ
เราจัดเซตของขวัญให้ฟรีด้วยนะคะ
สามสามสามซองขึ้นไปเนี่ยเราทำเป็นกล่องของขวัญให้ได้นะครับ
อ่า อ๋อข้างหลังก็มีเหรอคะ
นี่ดีๆครับ
น้องบอกข้างหลังก็มีอ่ะข้างหลังก็มีนี่
อ่า นะครับ ถ้าใครอยากให้เราจัดเป็นชุดของขวัญนะครับสามซองจัดให้ได้นะครับ
นี่จัดให้ฟรีเลยนะส่งฟรีจัดส่งให้ฟรีด้วยนะนี่นี่นี่
ของขวัญปีนี้นะครับหาอะไรที่มันว้าวๆไปจับไปเล่นไปเล่นเกมหรือไปให้ได้นะครับเพื่อนประทับใจ
นี่เนาะ เขา ว้าวแน่นอนเลยนี
อ่าผู้ใหญ่ประทับใจนะครับอ่านี่ครับ
่โห
คือนอก U-Skin เนี่ยนอกจากจะเป็น skin booster นะครับ มันยังเป็นกึ่งกึ่ง anti aging ไปพร้อมเลย ซึ่งคุณคุณสามารถคือโดยโดยหลักๆของนวัตกรรม uSmile เนี่ยจะคำนึงถึงผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ยิ่งยวด คือรอบด้าน
อืม
มันจะมีผลลัพธ์ที่อยู่ที่อยู่ underline นิดนึงที่ที่มันมันเป็นผลลัพธ์ที่คนซื้ออยากได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
และเราพยายามแอบใส่เข้าไป มันทำให้คนทานแล้วแบบทำไมมันถึงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ใช่ใช่ก็พูดถึงว่าเราใส่แบบเคล็ดลับอะไรเข้าไปเยอะ
ครับเพราะอย่างอย่างอย่างการรื้อฟื้นผิวเนี่ยนะครับหรือการรื้อสุขภาพด้านผิวพรรณหรือความสวยงามเนี่ย
ค่ะ
คอลลาเจนก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใช
ความขาวก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่การฟื้นฟูเซลล์ขึ้นมาเนี่ยเป็นความลับของบริษัทเรานะครับคือจะฟื้นฟูด้วยหลักการของอาหารนวัตกรรมที่เขาเรียกว่าอ่า
่ ใช่ อื ม ค่ะ
synchronize นะครับเป็นการ synergy food นะครับคือการ
อ่าซินเนจี้กัน
การให้อาหารนะครับมันมันประสานกันแล้วฟื้นฟูจากภายใน
อ๋อ อ๋อทำงานผสมผสานกันให้ได้แบบผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
อ่า เพราะฉะนั้นนะครับเวลาคนทาน U-Skin บ่อยๆจะบอกว่าเอ้ยทำไมผิวมันแบบมันมันก้าวกระโดดมันเปลี่ยนนะครับแล้วมันแล้วมันแบบ มันไม่สามารถทำแบบนี้ได้ถ้าคุณไม่ได้ฟื้นจากภายในนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ถ้าคุณไม่ได้ทานบ่อยพอนะครับเพราะงั้น U-Skin นะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณทานได้บ่อยพอก่อนละหนึ่งอย่างละสองนะครับทานอาหารที่มากมายพอนะครับ
อืมอืม
นี่คือการฟื้นสวยใสจากภายในสู่ภายนอกนะครับแล้ว
สู่ภายนอกนี่
บำรุงจากภายนอกซ้ำไปอีกทีด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับคุณจะสวยใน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 สวยไปอีกนะครับ
อื ม ค่ะสวยในสวยในสวยในสวย
ครับสุดนะครับ
สุดในสุดในสุดในสุด
สุดสุดในซอยแล้วฮะ
อ่ะสุดในซอยนี่ซอยตันหรือเปล่าหรืออะไร
โอเค นะครับ โอเคนะครับก็ U-Skin นะครับ Mixed Berry นะครับเป็น Limited Edition นะครับเปิดตัววันนี้ก็คือวันคริสต์มาสนะครับเนี่ยกลิ่นเป็นยังไงคุณเกศ
อืมกลิ่นก็คือหอมหอมแบบกลิ่นผลไม้เบอร์รี่เนี่ยค่ะ
อ่าครับ
คือทานแล้วเราสดชื่นอ่ะสดชื่นเหมือนทานน้ำผลไม้แต่มัน
อันนี้หอมแบบซูกัส
อืมชู
ใครเคยกินซูกัสสีม่วงอ่ะ
อ่าถ้าใครอยากลองนี่ต้องรีบสั่งไปเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดจริงๆมันอธิบายไม่ถูกมันดีมันดีมากมัน
ดี
perfect จริงๆอืม
นี่ผมกินวันนี้กินไปสองแก้วแล้วเราจะเดี๋ยวเดินไปเน้นออร่าตัวสว่างเลยนะฮะ
นี่ค่ะกิน อ่า เรานี่เราทานต่อกันเลยนะตอนเรารีบๆทานหน่อยช่วงนี้อากาศก็หนาวผิวจะแห้งเนี่ยทานบำรุงผิวไป
อร่อยอ่ะ
แล้วแดดช่วงหน้าหนาวก็แรงเหลือเกิน
นะครับก็คือ U-Skin Mixed Berry นะครับจะเป็นตัว Limited Edition ที่ออกช่วง Merry Christmas นี้นะครับมีแค่หกร้อยซองนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสินค้าต้นแบบที่จะออกในเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะครับก็คือ U-Skin Mixed Berry นะครับซึ่งรหัสที่จะออกรหัสที่ออกคือ
เบอร์กินค่ะ
Birkins นะครับ Birkins นะครับ Birkin นั่นเองนะครับอ่าเราเรา spoil ไว้ก่อน
อ่า
spoil ไว้ก่อนนะครับเป็นอ่าเป็นสินค้าใหม่ของ
นี่
uSmile ชื่อ Birkin นะครับก็คือ Berry U-Skin นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจำหน่ายนะครับ เพียงราคา สามร้อยสี่สิบ บาท คือไม่ได้ไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับ
ค่ะ
สามร้อยสี่สิบ บาท คือราคาเหมือนราคาปกติเลยนะครับ
ใช่ ถึงจะใส่อะไรเยอะแยะมากมายเพิ่มขึ้น
แล้วก็
อ่า
แล้วก็นะครับเรามีจำกัด หกร้อย ซอง
ค่ะ แต่เรามีโปรโมชั่น
แต่เรามีโปรโมชั่นคนที่ดูเราอยู่หรือดูไลฟ์ดูไลฟ์ย้อนหลังก็ได้นะครับไลฟ์นี้นะครับเราจะเก็บไว้
ค่ะ
สอง วันนะครับ
อ่า
หรือจนกว่าของจะหมด
อ่า
ซึ่งไลฟ์นี้คนที่มาดูไลฟ์นะครับจะซื้อในราคาซื้อ
ค่ะ
ห้า แถม ห้า ครับ
ค่ะ ยู เอ็ม ห้าห้า ซื้อห้าแถมห้า
ซื้อ ห้าแถม ห้า ครับ ซื้อ ห้า แถม ห้า นะครับ คือหมดแล้วหมดเลย คือหมดแล้วเนี่ยหมดเลยคือไม่มีแล้วเพราะไม่ได้ผลิตแล้วนะครับจนกว่าจะเป็นกุมภาพันธ์เลยนะครับ
อ่า ค่ะเพราะว่าเป็น limited จริงๆ อ่า
ก็เป็น uskin นะครับ Mix
ค่ะ
Berry นะครับ หรือ ยู เอ็ม ห้าห้าพิมพ์มา
ค่ะ
ยู เอ็ม ห้าห้า หรือดูไลฟ์แล้วอยากได้ทันทีพิมพ์บอกแอดมิน
ค่ะ
สินค้าเราพร้อมส่งวันจันทร์
ค่ะ
นะครับ อ่า แล้วเราก็จะมีของขวัญว้าวๆหรือของที่เราอยากทานเองที่มันว้าวจริงๆนะครับ
ค่ะ
ในราคาที่คุณประหยัดมาก ตก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อซองครับคุณเจตหรือตกแก้วละ
ค่ะ
สิบเจ็ด บาท
อ่า
โอ้โห สิบเจ็ด บาทตอนนี้เนี่ยนะ กาแฟซื้อไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะตอนนี้กาแฟหกสิบแล้วค่ะ
ไม่ได้นะ แต่ว่านี่คือนี่คืออาหารนวัตกรรมนะครับระดับโลกนะครับระดับโลกนะครับ
นี่ทานแล้วก็คือผิวสวยใสสุขภาพดีด้วยนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้มีคนทักเข้ามาในข้อความหลายท่านมากนะครับ ก็ยินดีครับ แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณต้องการทานผักทัก
ค่ะ
uSmile นะครับ
ค่ะ
สุขภาพดีกว่าในแบบที่ง่ายกว่าครับ Merry Christmas ครับสวัสดีครับ
ในแบบที่ง่ายกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ
ยู เอ็ม ห้าห้า นะคะ